สวัสดีครับวันนี้เราจะมาซื้อทองเป็นทองขวัญไปให้แม่ยายนะครับผมซึ่งในแม่ยายที่แม่ยายรักผมมากนะครับผมวันนี้จะมาเลือกทองให้แม่ยายนะครับเอาเป็นลายดีๆเส้นใหญ่แล้วผมแปะนี่ครับเราจะซื้อให้ปฝากแม่ยาย <c oughs> ให้แม่ยายตบเลยนี่นะครับ นี่เลยังที่นี่นเป็นของขวัญให้แม่ยายปีใหม่เอ้ยสงการนะครับปีใหม่ไทยไซึ่งในแม่ยายมากนะผมแปะเดี๋ยวเราซื้อเลยเอาเส้นนี้เลยไอคิ้วใช่ไหมไอคิ้วใช่ไหม ไช่มาแล้วนะผมเดี๋ยวเราไปให้แม่ยายกันนะไปของขวัญปีใหม่นะครับปีใหม่ใช่ไหมครับใช่ใช่นี่ของขวัญที่ดีที่สุดนะครับไปขอครับคไปครับเดี๋ยวเราเดินทางให้แม่ยายกันนะครับผมไปวันนี้มันร้อนไปหมทุกคนครับวันนี้นะครับเราจะมาให้ของขวัญแม่ยายนะครับต้อนรับสงการนะครับที่แม่ยายทาคลิปแต่เรามานะครับจะหาว่าผมไม่ได้ให้อะไรแม่ยายเลยนะครับนี่หลับตาก่อน แบมือแบมือแบมือแบบนี้แบบนี้แบบแบบนี้แบปึ๊บแบเงินได้ลูกได้ฮึใช่เอ็มไก่โอ้หนักหนึ่งบาทเลยนะเนี่ยโอ้ใช่เหรอเอาให้จริงเงีอือเอาแบมือแบมือโอ้แท้ดีแท้น่าลูกเขยขอบคุณนะที่ถ่ายคลิปมาเลยอแม่ สวยแบบอให้แม่ติดซื้อให้แล้วก็จะสวมเลยได้ได้ได้โอ้โหขึ้นเด้อน่ารักน่ารักแหมลูกเขยน่ารักอย่างนี้แหละโอ้โหช่วงนี้เงินช็อตกูไปขายดีกว่าไปขายดีกว่า